ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ศรีราชาฮะอยู่แถวสวนเสือศรีราชาครับ รอบข้างๆผมนี่คือนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองฮะ ขวามือผมนี่คือ อาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศหรือตึกแถว สายพันธุ์ใหม่ครับ ผมชอบนี่มากครับเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าทำไมผมชอบที่เหลือเกินนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยที่นี่ก็ไม่มีอะไรครับเป็นเพิง2ชั้นนะฮะเป็นเพิงสังกะสีชั้นเดียว2ชั้นบ้างนะครับแล้วพอหลังจากที่ มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจนะครับเกิดนิคมอุตสาหกรรมขึ้นก็เกิดอาคารร้านค้าเกิดผู้คนนะครับที่นี่บอกให้ผมรู้ว่า บ้านคนรักบ้านเนี่ยในรูปแบบตึกแถวเนี่ย never die ตึกแถวแปรรูปครับตึกแถวเปลี่ยนแปลงรูปจากตึกแถวที่เคยเข้ามาสู่ประเทศเราเนี่ยฮะสู่ กรุงเทพ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยตั้งแต่สมัยร.4 ร.5นะฮะชิโนโปรตุกีสนะฮะแถวท่าช้างวังหลวงนะครับตึกแถวได้คลี่คลายไปครับแต่ตึกแถวเป็นสายพันธุ์ที่ never die นะครับยังยืนหยัดอยู่นะครับไปดูว่าทำไมผมชอบนี่เหลือเกินนะครับ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะทำให้ผมต้องมาที่นี่ครับตามมาเลยครับ ท่านครับจากที่เราเห็นตึกแถวหรือมินิอพาร์ตเมนต์หรือทาวน์ออฟฟิศ ทาวน์โฮมเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมคือตึกแถวนะครับ ผมพาดูตึกแถวสายพันธุ์ใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าห้องที่ยังไม่แต่งอะไรเลยเป็นยังไงนะครับ จะได้เปรียบเทียบว่าห้องที่แต่งแล้วเป็นไงครับเดี๋ยวตามเลยครับว่าเป็นไงครับ ท่านผู้ชมครับผมเข้ามาในห้องเปล่าๆนะครับที่เป็นอาคารมาตรฐานยังไม่มีการตกแต่งภายในนะครับ ceiling สูงนะครับที่นี่น่าสนใจมากนะครับคือ น้อยครั้งที่เราจะเห็นตึกแถว อาคารพาณิชย์หรือโฮมออฟฟิศเนี่ย ที่มีถนนสองด้านนะครับนี่ถนนด้านหน้านะครับข้างหลังก็มีถนนอีกอันหนึ่งตัวนี้น่าสนใจครับ ความพิเศษที่นี่คือ 1 ชั้น 1 ceiling สูงมากเลยครับชั้นที่2เนี่ย เห็นช่องบันไดตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้แหละคือที่ผมต้องมาที่นี่ครับหมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้าผมใช้บริเวณนี้เป็นออฟฟิศเป็นสำนักงาน นะครับเป็น ทุกอย่างเป็นร้านหมอฟันขายยา สำนักงานกฎหมายเนี่ย แต่ข้างบนผมต้องการให้เช่าเป็นมินิอพาร์ตเมนต์หรือเป็นห้องพักหรือเป็นโฮสเทลเนี่ย คนที่ขึ้นจะไปขึ้นเช่าห้องพักเนี่ยก็จะไม่รบกวนทางนี้ครับโดยเขาสามารถขึ้นได้ตรงนี้ครับขึ้นมาได้เลยนะครับเราไปตามดูกันครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำครับก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับซึ่งมีก็พร้อมทุกอย่างสำหรับการทำธุรกิจนะครับ ลมสามารถพัดผ่านได้อย่างสบายแสงเหลือเฟือครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับว่าเป็นไง ครับพอผมเดินออกจากออฟฟิศนะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยคือทางขึ้น ชั้น2นะครับ ชั้น2เนี่ยจะมี2ห้องนะครับและมีห้องน้ำในตัว2ห้องนะครับเท่ากับว่าอาคารหลังนี้ถ้าทำเป็นมินิอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะมี1คูหาเนี่ยนะครับจะมีมินิอพาร์ตเมนต์ให้เช่าถึง4ห้องนะครับ แล้วจากบริเวณนี้นะครับผมสามารถออกไปด้านหลัง นะครับเป็นสวนด้านหลังตรงนี้ครับ ครับผมเดินออกจากในอาคารเนี่ยบริเวณนี้จะจัดเป็นสวนนั่งเล่นก็ได้นะฮะเอาวางชิงช้านะครับอุปกรณ์สวนธรรมดาก็ได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ นะฮะสำหรับคนที่พักในอพาร์ตเมนต์ได้นะครับเห็นว่าเสน่ห์ของที่นี่คืออะไรครับจะเห็นถนนไหมฮะถนนเล็กๆอีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งถนนลักษณะนี้เนี่ย เรามักจะไม่เห็นในประเทศไทยนะครับแต่ในประเทศอังกฤษเนี่ยจะเป็นทาวน์เฮาส์ลักษณะนี้เกือบทั้งหมดนะครับที่เราเห็นทาวน์เฮาส์อาคารสวยๆในอังกฤษเนี่ยนะฮะข้างหน้าเรียบร้อยเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะฮะ เขาจะเก็บขยะที่นี่นะฮะเป็นแค่แบบเป็น feeder road เนี่ยฮะมอเตอร์ไซค์สามารถเข้ามาได้นะครับตากผ้าข้างหลังเห็นไหม พอตากผ้าข้างหลังเสร็จปุ๊บข้างหน้าก็ จะดูเรียบร้อยนะครับนี่คือความฉลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ บรรดาผู้มาพัก ทั้ง4ห้องชั้นละ2ห้องนะครับ3ชั้นชั้นล่างเนี่ยใช้เป็นออฟฟิศแล้วนะครับเขาสามารถจอดมอเตอร์ไซค์4คันตรงนี้ได้นะครับสามารถเอารถมาจอดตรงนี้ได้นะครับ นี่เราขึ้นข้างบนนะฮะไปดูการตกแต่งห้องตัวอย่างนะฮะ ผมว่าเป็นไอเดียที่น่าทึ่งมากเลยสำหรับผมนะฮะผมว่า เขาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้ดีทีเดียวนะครับ เห็นว่าแต่ละชั้นเนี่ยแบ่งเป็น2ห้องชัดเจนนะฮะลองเข้าไปดูข้างใน ครับนี่ก็เป็นห้องที่แต่ละชั้นจะมี2ห้องนะฮะผมเข้ามาเนี่ยคือห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ มีทุกอย่างพร้อมมูลสำหรับการใช้ชีวิต นะฮะสำหรับพนักงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบ้างทำพนักงาน เงินเดือนบ้างนะครับ มีที่นอนง่ายๆนะครับ ตู้เสื้อผ้า นะครับมีการดีไซน์ชั้นวางของนะครับน่ารักดีนะครับ รวมถึง ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ มีช่องเปิดที่เหลือเฟือเนี่ยฮะ
ผมเชื่อว่า คนเราเนี่ยจะอยู่โดยขาดแสงไม่ได้ครับ แต่แสงมากไปก็ไม่ดีนะครับเอาพอดีพอดีที่นี่แสงกำลังสบายๆครับแสงไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ แสงเนี่ยทำให้อาคารนี้สวยแล้วก็รู้สึกโล่งโปร่งสบายนะครับผ้าม่าน ใช้เป็นโรมันบลายนะครับง่ายๆนะฮะไม่กินที่นะฮะใช้เป็นโรมันบลายง่ายๆนะฮะแล้วก็มีผ้าม่านอีกตัวหนึ่ง นี่คือความฉลาดครับ นะฮะตัวนี้อันนี้คือที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คือหรือคอยล์ร้อน คอยล์ร้อนก็บอกว่าคอยล์ร้อนคืออากาศร้อนเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยเขาก็มีการออกแบบให้เป็นที่ตากผ้าตากผ้าเช็ดตัวตากต่างๆทำให้อากาศเนี่ยร้อนเนี่ยทำให้ ผ้าเช็ดตัวเนี่ยแห้งได้เร็วนะฮะ แล้วก็หรือซักผ้าตากนี้ก็ได้จากห้องน้ำนะฮะมาตากที่นี่ และมีการออกแบบเป็นเกล็ด เพื่อกัน ทัศนอุจจาระนะครับบังคอยล์ร้อนนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ ครับ ถ้าเราอยากไม่เห็นผ้าที่เราตากแล้วก็ง่ายๆนิดเดียวแล้วก็ปิดผ้าม่าน นะครับ ผมก็คิดว่าคงไม่อะไรดีกันอีกแล้วสำหรับชีวิตที่เริ่มต้นนะครับสำหรับ อาคารพาณิชย์ ตึกแถวนะครับที่เข้ามา อยู่ที่บ้านเราตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ที่รัชกาลที่5เนี่ยท่านเสด็จประพาสชวาแล้วก็สิงคโปร์เนี่ย ก็เอาตึกแถวเข้ามาเผยแผ่ให้กับประสงค์นิกรของท่านนะครับมีการก่อสร้างที่ท่าช้างวังหลังนะครับท่าเตียนนะครับเจริญกรุงแพร่งสภาแพร่งนาราเนี่ยตึกแถวมีอายุเป็นร้อยปีแล้วครับที่นี่ก็ผมก็ดีใจนะฮะเห็นตึกแถวได้คลี่คลายออกไปนะครับแต่เขาได้ก้าวไปสู่อีกมิติหนึ่งแล้ว ตึกแถวที่ตอบรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ของมนุษย์นะฮะตอบรับวิถีชีวิตของชุมชน ของนิคมอุตสาหกรรมก็ถึงพร้อมนะครับอย่างห้องน้ำนี่ก็ง่ายๆครับ ง่ายๆ นะครับอุปกรณ์ครบนะฮะ มีช่องชาร์ป นี่คือช่องชาร์ปนะฮะช่องชาร์ป คือที่สำหรับการซ่อมบำรุงเนี่ยท่ออยู่ตรงนี้ นะท่อตันท่อรั่วอะไรต่างๆก็สามารถซ่อมได้ง่ายนะครับ นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยช่องชาร์ปเนี่ยจะทำหน้าที่ที่สำหรับการระบายอากาศหมายว่าความชื้นเนี่ยก็จะถูก เข้าไปในเกรดตรงนี้ขึ้นไปผ่านช่องตัวนี้ครับ ก็ สำหรับผมถือว่า แน่มากสำหรับตึกแถวนะครับ ผมชอบนี้มากเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมต้องเดินทางมาเป็น100 กิโลเพื่อจะดูที่นี่ครับ สองข้างผมเนี่ยคือตึกแถวสายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นทั้งมินิอพาร์ตเมนต์ทั้งโฮสเทลนะครับ ความรกรุงรังนะครับของชุมชนนะฮะถูกซ่อนอยู่ที่นี่ครับตอนนี้คือทางเข้านะฮะอันนี้คือคนที่อยู่จริงแล้วเนี่ยเขาจอดเนี่ยฮะเขาจอดรถจริงๆเขาอยู่อย่างนี้ครับ ตากเสื้อที่นี่นะครับ มีตากมอเตอร์ไซค์จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ซักผ้าตรงนี้นะครับ ก็ถึงพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตึกที่ผมชอบและแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินสวนกลับไปที่ทางออกทางเข้าเมื่อกี้ใหม่นะครับที่ผมออกมาสักครู่นะครับ